โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์นะสคริปต์ auto farm แบบนี้เลยนะทุกคน นี่ นี่นะครับก็ฟาร์มเร็วนะ นี่นะทุกคนนะมันมันผมจะแจกอันสองอันแล้วกัน อันนี้เป็น hoho hub นะครับ อ่ะ hoho hub แล้วก็อันนี้มันจะ เสกหมัดมังกรได้นะนะโอเคเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ โอเคนี่นะ อันนี้ hoho hub แล้วก็อันนั้นอะไรสักอย่าง นี่ครับแล้วผม แต่ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ เค เอ็น แอล นะ เพราะว่าผมก็ จำไม่ได้นะ ลิงก์มันเป็นยังไง เฮ้ยหรือผมจดไว้ เดี๋ยวไปนึงนะ เปิดเสียงเกมอ่ะ เนี่ยทุกคนตอนฟาร์มมันก็จะอย่างนี้นะ โอเคนะนี่นะ เค เอ็น แอล โอเคนะ โอเควันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อน อ่าเดี๋ยวผมย้ำอีกรอบนะครับไอ อันแรกนะอันแรกก็คือ อันแรกก็คือ hoho hub นะไออันเนี้ย auto farm นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนนะ ว่าไอ อะไรนะ ว่าไอสคริปต์อันที่สองเนี่ย มันเสกผลเนี่ยเอ้ยเสกหมัดมังกรนี้ยังไงนะ โอเค อันแรกเป็น hoho hub อันที่สองเป็นเสกหมัดมังกรนะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ